วิธีการเพิ่มผู้ติดตาม สำหรับตัวไนท์นะสำหรับของไนท์นะ เพราะว่าแต่เพิ่มผู้ติดตามเนี่ยคือเพิ่มไม่ได้จำนวนเป็นหลักพันนะ แต่ของไนท์ก็เพิ่มมาวันหนึ่งก็เป็นหลักสิบเนาะหลักสิบหลักสิบก็พูดถึงก็ไม่เยอะแต่ก็คือ แต่คือก็ก็ได้อยู่ดีกว่าไม่เพิ่มนะ สิ่งที่ไนท์ทำเหรอ ก็คือ ลงคลิปค่ะ เพราะส่วนมากแล้วผู้ติดตามเนี่ยก็จะติดตามเราจากคลิป ถ้าเราไม่มีคลิปก็ไม่มีผู้ติดตามเนาะ พูดง่ายๆเนาะ หลังจากนั้นเราเราก็ เรื่องที่สองก็เรื่องง่ายๆ ปฏิสัมพันธ์ เราไปคอมเมนต์เพื่อนหรือว่าไปอะไรแบบเนี้ยก็จะมีผู้ติดตามกลับมาเนาะ ไอไอแบบเนี้ยคือหลักการง่ายๆเลยค่ะ หลักการง่ายๆเลย มีแค่นี้แหละ และจะมีผู้ติดตามมาเองเนาะ ถ้าเรามีคลิป แล้วแล้วแล้วเราก็มีปฏิสัมพันธ์เนี่ย ผู้ติดตามก็จะมาแน่นอน ส่วนจะมามากมาน้อยมันก็ ขึ้นอยู่แต่ละช่องเนาะ เพราะช่องของนายก็เป็นช่องครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ คือผู้ติดตามก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ เพิ่มขึ้นมาก็วันละเป็นหลักสิบเองนะ ไม่ได้เป็นหลักพันหลักอะไรเนาะ ส่วนคนที่เพิ่มมาเป็นหลักพันเขาก็นายก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธีอะไรเนาะ แต่ ถึงเพิ่มขึ้นมาทีละน้อย แต่ก็ ดีใจแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ